สวัสดีครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะผมใน อี พี ที่ เจ็ด นะผม story ระหว่าง DMH Diamond Head กับ Invade นะผมก็ติดตามกันมาอย่างยาวนานเนาะสำหรับ story หนึ่งร้อย ใบกับเงินอีก ห้าสิบ ล้านนะผมโห คือ story นี้นานมากนะหลายวันมากนะจากที่ผมนับดูแล้วเนี่ยหลายวันเลยนะผมซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็ติดตามดูอยู่นะใน story สองแก๊งนี้นะก็เมื่อวานเนี่ยมี fight ใหญ่แถวแถวบริเวณเอ่อโกดังเก็บน้ำมัน fight ใหญ่ fight นั้นนะผมก็จากที่ผมดูนะก็เป็นฝั่ง Invade ครับที่ทำได้ดีกว่า Diamond Head นะผมหลังๆมาเนี่ยจากที่ผมดูนะ Diamond Head เนี่ยพลาด fight ใหญ่ไปหลายครั้งมากนะผมซึ่งต่างจากช่วงแรกๆของ story ที่ Diamond Head เนี่ยทำได้ดีกว่า Invade ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะผมเราพาเพื่อนไปชม fight ตรงแถวแถวโกดังน้ำมัน แล้วก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นฝั่งของ Diamond Head ที่พยายามจะไปบุกบ้าน Invade นะผมซึ่งจะเพื่อที่จะทำสกอร์หนีห่าง Invade ไปอีกหลังจากเหตุการณ์แรกเนี่ยที่ Invade อุ้มไปได้เนี่ยเราทำให้สกอร์เนี่ยจี้ Diamond Head มาแบบติดๆนะผมจากตอนเมื่อวานก่อนเนี่ยห้าสิบกว่า ตอนนี้ก็ไล่มาเป็น หกสิบ หกสิบห้า แล้วผมส่วน Diamond Head เนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม หรือ เจ็ดสิบสี่ เนี่ยแหละผมไม่แน่ใจนะ ซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะเป็นเหตุการณ์ที่ Diamond Head เนี่ยเหมือนจะจะตัดสินใจตัดสินใจไม่เด็ดขาดก็เลยทำให้กลายเป็นตัวหลุดไปนะผมเดี๋ยวพาเพื่อนไปชมสองเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นครับผมไปเริ่มเลย
เล่นฝั่งเล่นเล่นฝั่งขวาเล่นฝั่งขวา เล่นฝั่งขวากูยิงเยอะแล้วยิงแล้วไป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 เลยไปขวาเลย ไปขวา เล่นแค่ขวา ระวังตาย เดเวจะคืนแล้วเดเวชุบเพื่อนด้วยเดเว
ไหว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 เพื่อนเราคืนเพื่อนเราคืนอีเวทคืนอีเวทคืน
ไหวชิวไหวชิววิ่งไปไหวชิวไหวไหวชิวไหวชิว
เดเวดีหน่อย เฮ้ยโอ้โหโดนสนับเหี้ย เหี้ยใครหมวกไม้วะ เฮ้ยมันไม่ดันมาวะน่ะ ดันมาดิดันเข้ามาในตรงนี้ดิเดี๋ยวมันเห็นทำไมไปเล่นตรงนั้นน่ะ ทำไมดันเข้ามาเล่นตรงนี้ดิเดี๋ยวมันเห็น
ไปดูเพื่อนตรงกลางมันจะหมดแล้วอินเวมันจะหมดแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
หลังแตกหลังเอาไว้
ตรงไหนบอส
หลังบ้านไงในบ้านไง
บอส
ไม่ใช่หรอในบ้านมึงไปไล่ในบ้านเลยเหรอ
รับเพื่อนเพื่อนขึ้นรถหมดยังเพื่อนขึ้นรถหมดยัง
รถหมดยัง
เห็นป่ะมันแค่หน้าบ้านคนหนึ่งเห็นป่ะใครไปแทงได้ป่ะ
ไปเพื่อนโดนซ้ายล่างซ้ายล่างนี่ดิข้างบ้านเลยซ้ายซ้ายใช่ป่ะยี่ขีบหลุดเหรอ
อ่อนมารวมเขาหน้าบ้านมันก่อน
มารวมเขาหน้าบ้านมันมารวมเขาหน้าบ้านมันมารวม
ชุลมุนอะไรหน้าบ้าน จะหลุด
ซ้ายหลังแตกซ้ายหลังแตก
พี่หวังเออ
เราคนเราออกตู้ไม่
เมดดีเมดเข้าบ้านดีเมดเข้าบ้าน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 เลยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านฟังสั่งกูสั่งเข้าบ้านเข้าบ้านไป
เข้าบ้านมาเลยเหรอ
ถอยกันได้ป่ะเพื่อน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
กลับกลับกลับบ้านเรา
เข้าบ้านเรากลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เออไอ้เหี้ยกู
กลับบ้าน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 
เมื่อกี้เพื่อนดูดีเพื่อนเหลือหรือเปล่าตรง
มึงฟังนะกูงงตำรวจนะมันมันทำเหี้ยอะไรมาจับเคสใหม่เหรอ
มันมันไม่ทำอะไร
เออ
เฮ้ยมันจะมาบอกเรามันจะบอกเรา
หน่อยดูเพื่อนหน้าบ้านหน่อย
พี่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 เอาเอาให้ไปสุด
เฮ้ยกลับกลับกลับไม่หมดกลับไม่หมดมามาบวกนะบนเขาบนเขาไม่ไม่อย่าอย่าหนีมาเลยมาเลยมาบนเขาเลยบวกเลย บนเขามันน่ะบนเนินเราลงบนเนิน บนเขาบนเขาสูงสุดเขาหน้าบ้านมันสูงสุด เขาหน้าบ้านมันสูงสุดเร็วเขาหน้าบ้านมันไปไปสูงสุด เขาหน้าบ้านมันสูงสุดเร็วๆเขาหน้าบ้านมันสูงสุด
หลายคันแล้วนะเว้ย
อย่าไปไกลกลับมากลับมากลับมา อย่าลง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 เขา เขาหน้าบ้านมันสูงสุด
หลังมาก่อนดิคนที่ไปได้สุดอ่ะ
เพื่อนเราตายไอ้เหี้ย
อย่าทิ้งเพื่อนดิวะมึงก็มึงก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนี่เหี้ยเขาหน้าบ้านมัน
นะมึงวิเคราะห์เองนะอย่าภาพเดิมสะพานนะ
นะ
ไหนวะเพื่อนตายตรงไหนวะ
ข้างล่างข้างล่างเขาหน้าบ้าน
กูอยากรู้เนี่ยตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยพี่บอลสั่ง
อ่ะงั้นงั้นแล้วแต่มึงจะมึงมึงจะวิเคราะห์ถ้ามึงจะสั่งถ้ามึงจะสั่งหนีกูกูถอยนะ
มองดิมึงมองเองไม่เป็นเหรอไอสัตว์ว่าสู้ได้ไม่ได้
ไม่กูกูไม่รู้ว่าเพื่อนเรามันไป
วันนี้นะ
เพื่อนเรากูไม่รู้ว่าเพื่อนเรามันไปถึงไหนแล้วไง
มึงก็ประเมินรถตรงๆนั้นดิ
กูไม่เห็นรถใครเลยกูเห็นแต่รถมันอ่ะ
ถอยถอยมึงนะแล้วมึงจะเรียกเพื่อนกลับมาทำไม
ไม่ง่ายๆตอนเนี้ยใครใครยังรอดอยู่อ่ะมึงกระจายไปก่อน
โดนเพื่อนโดนเขาข้าง
ไม่ทันแล้วตอนตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่าจุด
เดี๋ยวรอ รอไล่ช่วยรอไล่ช่วยฮัลโหลรอไล่ช่วย
เดี๋ยวรออะไรอะไรช่วยดีกว่าถอยถอยก่อนเลยตอนนี้
ไฟชนไม่ได้แล้วมันแยกกันแล้วแล้วคนคนเราน้อยกว่า
แป๊บนึงนะมึงฟังกูนะ
เขาเกิน
มึงฟังกูมึงกลับมารวมกันหน้าบ้าน โอ ที อาร์ ให้หมดเลยคิดอะไรไม่ออกกลับมารวมหน้าบ้าน โอ ที อาร์ มึงแยกกันทุกที่เลยตอนนี้บางคนสั่งกลับบ้านบางคนสั่งไปนู่นไปนี่มึงรวม
เฮ้ยกูเราจะหลุดกูกูเราจะหลุดกูอยู่กูอยู่นี่กูอยู่กับเขา
มึงถึงไหม โอ ที อาร์ มึง
กูอยู่กูไม่ถึงกูไม่ถึงบ้านบ้าน เอ็ม ดี บ้าน เอ็ม ดี
ผมมาตรงใกล้ถึงบ้าน โอ ที อาร์ พี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มึงมา รวมปั๊มเอ้บ้าน โอ ที อาร์ ให้หมดเลยมึงมารวมเลย
กูอยู่เขาเขาแถวบ้านเสาร์อาทิตย์อะเขาแถวบ้านเสาร์อาทิตย์
พี่บอลอยู่หน้าบ้านเสาร์อาทิตย์พี่บอลอยู่หน้าบ้านเสาร์อาทิตย์
โอ ที อาร์ มึงเห็นไหมเนี่ยเพื่อนโดนปั๊มอยู่ในหน้าบ้านอ่ะ
โหลตรงมาตรงปั๊ม โอ ที อาร์ ดิถอยกลับมาหน่อย
เออมัน
บอกเลยว่าเละมันมันแหย่งเกินไปมันมันกลัวฝั่งมันเกินไปว่าคนดูมีโอกาสเละสูงเพราะเรากลัวมันเกินไปเว้ยเรากลัวแบบกลัวจนแหย่งอะ อืมกูบอกเลย สู้ๆแล้วกัน
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมทั้งสองเหตุการณ์ไปเนี่ยเหตุการณ์แรกนะครับผมเหตุการณ์ที่ไฟใหญ่บริเวณโกดังน้ำมันนะผมจากที่ผมดูในมุมมองของ Diamond Head นะเหมือนกับ Diamond Head เนี่ยเขาเรียกว่า fight แบบแยกแยก fight กันอะแยก fight ซึ่ง fight กรุ๊ปแรกเนี่ยเหมือนจะจะเข้าไปในถึงอ่าเขาเรียกว่าแนวลึกของ Invade แล้วนะผมส่วนอีกกรุ๊ปนึงเนี่ยเหมือนกับพยายามที่จะเล่นอยู่บริเวณแถวแถวรถตัวเองทำให้แบบการเล่นที่จะปิดตัวชุบของ Invade เนี่ยคือยากมากนะผมเพราะว่า Invade เนี่ยอยู่กันเป็นกลุ่มเลยนะผมก็เป็นเหตุการณ์ที่ Invade เนี่ยสามารถที่จะเอาชนะ fight ไปได้ถึงแม้ว่าจะปิด Diamond Head ไม่หมดสักทีเดียวแต่ว่าโดยภาพรวมแล้ว fight นั้น Invade ทำได้ดีกว่า Diamond Head นะผมแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ Diamond Head พยายามจะไปหา Invade หน้าบ้านแล้วก็ตัดสินใจแบบไม่เด็ดขาดว่าจะเอายังไงดีจะลง fight หรือว่าจะกลับบ้านหรือยังไงเนี่ยคือการตัดสินใจ Diamond Head ตรงจุดนั้นก็พลาดทำให้กลายเป็นตัวหลุดไปหลายๆคนเลยนะของ Diamond Head เหตุการณ์นั้นนะเฮ้ยผมมองว่ามันแบบยังไงอะ Diamond Head เนี่ยผมมองแล้วว่า มันเป็นมันเป็นอะไรในหลังๆมาจะบอกว่าแผ่วไหมผมมองว่าไม่แผ่วถ้าแผ่วมันก็พูดไม่ได้เนาะว่าแผ่วเพราะว่า Diamond Head ก็มาเกือบเต็มสล็อตอ่ะมาเกือบเต็มทุกทุก fight นะผมผมมองว่าเป็นเรื่องของการ ที่ Diamond Head อาจจะกลัวเกินไปในการเล่น fight กับ Invade รวมถึงความมั่นใจ อาจจะลดถอยลงไป นะผมในการเล่นกับ Invade ทำให้แบบการเล่น team fight เนี่ยมันดูเหมือนกล้าๆกลัวๆเหมือนจะเข้าไม่สุดบางคนเนี่ยใจมาแต่อีกบางคนก็อาจจะแบบลังเลว่าจะเอายังไงเนี่ยครับก็เลยเป็นจุดที่ Diamond Head เนี่ยเสียเปรียบ Invade ผมมองว่า Invade เนี่ยมันแบบมันได้ใจเลยได้ใจถ้าผมเป็น Invade นะหลังๆมาชนะหลายๆ fight แล้วพร้อมที่จะเล่นพร้อมที่จะบวกพร้อมที่จะแลกคือความมั่นใจมาเต็มอ่ะเออต้องดูอีกทีว่าวันนี้ว่าในฝั่งของ Diamond Head จะแก้ยังไงรวมถึง Invade จะมาเล่นแบบไหนจะเล่นแบบชน Diamond Head ตรงๆเพื่อจะพลิกแซงหรือเปล่าอันนี้ผมมองว่ามีความเป็นไปได้สูงเพราะว่า Invade มีความมั่นใจกว่านะผมก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมใน อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ